ใครโสดโปรดฟังนะคะแต่ตัดพ้อกับแม่หมอว่าเมื่อไหร่จะมีใครสักคนเข้ามาสักทีหนูก็เหงาเหงาก็เหงาจริงนะขึ้นตั้ง9ดาบโหน่าสงสารมาปอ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 เดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามานะคะเดี๋ยวจะอ่านให้ว่าคนที่เขาจะมาดามใจคุณเป็นแบบไหนคนนี้ energy นี้คุณจำไว้เลยนะไพ่ Hierophant ออกมาคืออะไรรู้ป่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาตั้งใจฟังอุ้ยคุณขากด save คลิปนี้ด่วนนะคะกดติดตามอีชันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแม่หมออ่านให้เล่ากันยาวๆคุณน่ะน่าจะเป็นสายมูที่ไหนดีคุณก็ว่าดีหมดคุณก็ไปหมดใช่ไหมล่ะทีนี้คุณก็ไปขอจนรู้สึกสิ้นหวังนะคะสิ้นหวังแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยมานั่งฟังเจอคลิปอีชันนะคะคลิปแม่หมอปลั๊กกี้ว่าแบบจะเจอจริงเปล่าหนูรอมานานแล้วโน่นนี่นั่นคุณ อย่ามี energy ลบบอกได้เลยว่าสิ่งที่จักรวาลพูดอย่างแรกคือ positive ค่ะคิดบวกกับตัวเองเรามีคุณค่านะทุกคนค่ะฉะนั้นวันนึงจักรวาลก็ต้องเหวี่ยงคนคนนั้นมาให้คุณแล้วเนี่ยเหวี่ยงแล้วเลิกเศร้าได้แล้วคุณถ้ายิ่งเศร้าคนคนนั้นยิ่งห่างไกลดิฉันบอกว่ามา1เดือนเดี๋ยวก็เลื่อนไป2เดือน3เดือนสุดท้ายคุณก็เหี่ยวอีกไม่ได้คุณเราต้อง self love เราต้องรู้จักตัวเองเราต้องรู้จักคุณค่าตัวเองเราต้องรักตัวเอง ไม่ได้ ไม่ได้ ตีด้วยไพ่ <laughs> ลูกดวงบอกว่าหนูจะประสาทกินเพราะว่าแม่หมอเนี่ย <laughs> ม่วนจอยค่ะม่วนจอยอ่ะเรากดติดตามแม่หมอกันนะแล้วเราก็จะมาฟังทำนายที่ อย่างน้อยมันก็ละมุนหัวใจอะคุณดิฉันจะอ่านตามหน้าไพ่นะยังไงอะคุณต้องหยุดเศร้าก่อน9ดาบเนี่ยพลังงานแบบเนี้ยมันจะได้คนที่ดีต่อใจเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้คุณจะไปเหี่ยวต่อหน้าคนนั้นก็ไม่ถูกเขาหายไปเขาต้องการรับ energy บวกเหมือนกันเพราะเขาก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเจอคุณฉะนั้นสลัดความเศร้าหมองหน้างอคอหักเป็นประตูแน่กองออกไปได้แล้วนะคะไม่ได้แล้วก็ เนี่ย แบกอะไรไว้เยอะเนี่ยแบกอะไรไว้ความสิ้นหวังเนี่ยโยนมันทิ้งไปอดีตมันโอ้ยโยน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 วันนี้จักรวาลบอกว่าโยนความคิดลบทิ้งไปซะ ขอร้องขอร้อง ทีนี้สิ่งที่คุณจะได้ไปเจอนะขออนุญาตอ่าน energy ของพวกคุณก่อน energy พวกคุณตอนนี้มันมีแต่ความน้อยความแบกเดือแบกเยอะความรู้สึกว่าฉันอยากจะโยนหินถามทางเหลือเกินว่าชีวิตจะเอายังไงกินอะไรก็ไม่อร่อยขนมนั่นก็ไม่ชอบ บางคนบ่นว่าอ้วนน้ำหนักเพิ่มแต่ก็ไปกินขาหมูกันอยู่ดีไปกินไก่ทอดบ้างไปกินแบบมื้อดึกกันบ้าง ก็กลับมาบ่นกันอีกไม่ได้คุณ คือถ้าเรากินอะไรไปเราต้องรับผิดชอบความรู้สึกของเราด้วยนะทุกคนฉะนั้นก่อนกินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดกินแล้วรับผิดชอบตัวเองได้ก็กินไปเลยแต่ถ้ากินแล้วรับผิดชอบตัวเองไม่ได้ก็อย่ากินนะคะอันนี้มันบอกก็ไม่ได้ว่าคุณหรอกแต่ว่า energy แบบเนี้ยมันจะไม่ได้เจอคนนั้นไง ฉะนั้นสิ่งที่คุณนอยอยู่อะไพ่ขึ้นมาว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีเรื่องบางอย่างดีๆเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะในช่วงนี้มันจะมีจุดหักเหให้คุณน้อยให้คุณสับสนกับชีวิตนะคะไพ่บอกว่า energy คุณตอนเนี่ยขึ้น Hanged Man เนี่ยมาแล้วเนี่ย Hanged Man เนี่ยคนห้อยหัวมาแล้วหนึ่ง ไพ่บอกว่า คุณรู้ไหมว่าการที่คุณเป็นค่าพลังงานเนี่ยมันก็จะดึงดูดอะไรที่มันลบๆเข้ามาได้ง่าย เช่นคนที่มันเป็น ghost คนที่มันเป็นทำตัวเป็นผีอะนะกับคนที่เป็น narcissist หรือว่าอะไรภาวะที่แบบคุณเห็นแล้วคุณสิ้นหวัง คุณรู้สึกว่ายอมเป็นหมันดีกว่า ดิฉันบอกเลยว่า มันก็มีคนดีๆอยู่ แต่บางทีอะ energy เราอะมันส่งคลื่นบางวันดี บางวันบ้า บางวัน <laughs> บางวันก็เหี่ยว บางวันก็บ้า บางวันก็ happy บางวันก็ปิติ บางวันก็น้ำตาไหล น้ำลายไหล คือมันไม่เสถียรไง แต่บอกว่า แต่เอาจริงๆโลกใบนี้มันเหวี่ยงทุกอย่างปัญหามาให้เราทุกวันอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็แค่ค่อยๆปรับมันไงคุณดิฉันจะบอกให้เลยว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่ มันจะรับมือได้ แต่ว่าคุณต้องพยายามขัดเกลาตัวเองค่อยๆขัดไป ไพ่บอกว่าอะไรไหมวันนี้ที่ต้องมานั่งคุยกับคุณในเรื่องนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ อ่ะฟังปักนะ อ่ะ ขึ้น The Lover คุณเห็นไพ่ The Lover ของดิฉันไหมคุณเห็นสองคนนี้กอดกันปะ มันคือภาพในอนาคตคุณกอดกันกอดกันแน่นกอดกันกลมกอดกันแบบโอ้ยนึกว่าซีรีส์เกาหลีนึกว่าซีรีส์จีนแนวตั้งแหมหวานกันจริงเลยกว่าจะได้กันแบบ ปักจะบอกว่าไอ้ที่ปักนั่งพูดเนี่ยไม่ได้มานั่งว่าอะไรคุณนะแต่กำลังทำให้เห็นว่า energy แบบเนี้ยมันไม่สามารถปลดล็อกเนื้อคู่แบบว่า เขาเรียกว่าเนื้อคู่แบบระดับทองคำระดับ VVIP ออกมาได้โอ้ ฉะนั้นในครั้งนี้ เชื่อปักยัง มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะเป็นราศีอะไรชาวอะไรแต่คลิปเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเพื่อการให้รู้ว่า อนาคตที่สดใสมันอยู่ที่ตัวเราลิขิตถ้าพลังงานเราเป็นแบบไหนแม่งก็มันดึงดูดแบบนั้นจริงๆคุณอย่างการที่คุณต้องมาเจอปักในคลิปเนี้ยแล้วนั่งบ่นแบบเนี้ยปักไม่ได้ตั้งใจจะบ่นคุณนาแต่ว่าทำให้คุณเห็นว่าเฮ้ยความรักดีๆอ่ะมันมีอย่าหมดศรัทธาในตัวเองอย่าสิ้นหวังมากแล้วก็ยิ่งสิ้นหวังนานมันยิ่งทำให้คุณแบบ มันก็ยิ่งดิ่งและกลายว่าแต่ละวันที่ผ่านไปอ่ะมันก็ไม่ได้ challenge กับตัวเองไม่ได้สดใสไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตมันก็คืออยู่แค่นั้นไงฉะนั้นในวันนี้ที่ปักจะพูดก็คือ ถ้าวันนี้อยากให้มันดีขึ้นจงเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตและแนวคิดของตัวเองปักจะพูดอย่างนี้เสมอกับลูกดวงทุกคนปักไม่สนหรอกว่าหน้าไพ่มันจะขึ้นราศีอะไรวันนี้ปักเห็นไหมปักไม่พูดเรื่องราศีเลยปักไม่พูดเรื่องวันเกิดด้วยซ้ำปกติทุกคลิปปักจะแทบจะพูดกันทุกครั้งเลยใช่ไหมทุกคน FC ที่อยู่ในนี้ แต่วันนี้อยากจะพูดให้ทุกคนเข้าใจนะคะใครที่ไม่เข้าใจมาดูดวงหลังบ้านตามนี้นะจ๊ะแม่หมอชื่อพัชชาประสิทธิ์อารายใครที่แบบเพิ่งเห็นครั้งแรกและไม่รู้ว่านี่คือคลิปจริงของแม่หมอหรือเปล่านะคะดูว่าชื่อช่องกับชื่อที่ดูดวงหลังบ้านเป็น The Sky Tarot ตรงกับช่องไหมบางทีชื่อช่องขโมยแม่หมอไปนะดูดคลิปแม่หมอไปแต่ว่าที่ติดต่อดูดวงส่วนตัวไม่ใช่ The Sky Tarot ระวังนะคะเดี๋ยวนี้มิจี้มันเยอะบางคนมีคนปลอมตัวเป็นอีฉันแล้วดิฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องปลอมตัวเป็นอีฉันดิฉันก็ต้องเป็นคนเดียวสิYou can copy me นะขอร้องละ <laughs> พวกที่ดูดคลิปเนี่ยทีนี้แม่หมอก็จะบอกว่าเนี่ยขนาดแม่หมอโดนดูดคลิปไปแม่หมอยังไม่ได้อะไรเลยนะแม่หมอรู้สึกว่าเราแค่ป้องกัน ที่เหลือก็คือลูกดวงต้องพิจารณาว่าเฮ้ยคนนี้มันตัวจริงไหมเนี่ยเราปล่อยวาง คุณก็ต้องฝึกปล่อยวางกับดิฉันไปด้วยกันคุณ ฉะนั้น คุณจำไพ่ใบนี้ให้ดีๆว่า ถ้าคุณปรับตัวเองได้ มันก็จะปลดล็อกเนื้อคู่แบบ skill แบบหวานแหว่มหวานหวานแบบฉ่ำๆนะคะ แล้วก็แสนดีกับคุณในอนาคต ไม่บอกหรอกว่าเจอเมื่อไหร่ อยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองได้เมื่อไหร่นะคะสำหรับในครั้งนี้กดติดตามแม่หมอคลิป6นาทีเทศล้วนๆ <laughs> พิมพ์น้อมรับคำทำนายม่วนจอยค่ะ